สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์กับครูนูรีนาค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการหาครนโดยใช้วิธีการตั้งหารค่ะ ซึ่งในหลักการหาครนนั้นจะมีวิธีการคล้ายๆกับการหาหรมจะต่างกันที่หรมต้องหารให้ได้ทุกตัว ส่วนครน หารได้อย่างน้อยสองตัวขึ้นไป ในกรณีที่เราไม่สามารถหารได้ทุกตัวค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ หน้านี้ครูจะขอยกตัวอย่างวิธีการหาครนของ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ ค่ะ จะมีวิธีการหาคำตอบยังไง เราไปกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้นักเรียนนำสามจำนวนที่กำหนดมาตั้งหารโดยการหารสั้น ขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนหาจำนวนนับ หรือนักเรียนอาจจะหาแม่สูตรคูณที่มากที่สุดที่หารทั้งสามจำนวนได้ลงตัว จากแม่สูตรคูณทั้งหมดจะมีแม่สูตรคูณที่หาร สิบ ยี่สิบ สามสิบ ลงตัวได้แก่แม่สอง แม่ห้า และแม่สิบ อย่าลืมนะคะ เราต้องเลือกจำนวนที่มากที่สุด ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องเลือกสิบมาหาร เห็นจากสูตรคูณแม่สิบที่ครูแนบไว้ไหมคะ ตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือสุดจะมี สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ จึงสรุปได้ว่าแม่สิบหรือสิบนี่แหละเป็นตัวที่มากที่สุดที่หารทั้งสามจำนวนได้ลงตัวค่ะ จากนั้นเราจึงนำสิบที่ได้มาหารทั้งสามจำนวนได้เลย จะได้ สิบ หาร สิบ เท่ากับ หนึ่ง สิบ หาร ยี่สิบ เท่ากับ สอง สิบ หาร สามสิบ เท่ากับ สาม คำตอบที่ได้เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งเราไม่สามารถหาจำนวนนับตัวอื่นได้แล้วที่นอกเหนือจาก หนึ่ง มาหาร หรือไม่มีแม่สูตรคูณไหนแล้วที่หารทั้งสามจำนวนได้ลงตัวค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าครนของ สิบ ยี่สิบ สามสิบ คือ หกสิบ ค่ะ ในการหาคำตอบของครนเราต้องนำตัวหารและตัวเศษในบรรทัดสุดท้ายมาคูณกัน ฉะนั้นข้อนี้ ตัวหารคือ สิบ ตัวเศษบรรทัดสุดท้ายคือ หนึ่ง สอง สาม ดังนั้น ในการหาคำตอบครนของข้อนี้คือ สิบ คูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม ซึ่งทั้งสี่จำนวนนี้คูณกันจะมีค่าเท่ากับ หกสิบ ค่ะ ดังนั้นคำตอบของครนข้อนี้คือ หกสิบ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอทำได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ในตัวอย่างที่สองนี้จะเป็นการหาครนของ สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด วิธีการหาครนก็เหมือนกับข้อที่หนึ่ง ซึ่งมีหลักการหาดังนี้ค่ะ นำจำนวนทั้งสามจำนวนมาตั้งหาร สอง หาจำนวนที่มากที่สุด หรือนักเรียนอาจจะหาแม่สูตรคูณที่มากที่สุดที่หาทั้งสามจำนวนนี้ได้ลงตัว นักเรียนลองหาดูนะคะว่า สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด อยู่ในแม่ใดบ้าง เรามาหาพร้อมๆกันนะคะ จะเห็นได้ว่า สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด จะปรากฏอยู่ในแม่สอง แม่สาม แม่สี่ แม่หก แม่แปด และแม่สิบสองค่ะ เราก็เลือกแม่ที่มากที่สุดมาหาร นั่นก็คือ สิบสอง ค่ะ อย่าลืมดูสูตรคูณที่ครูแนบไว้ด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งง ดังนั้นเราจึงเริ่มการหาร เราจึงเริ่มหารกันเลยนะคะ สิบสอง หาร สิบสอง จะได้เท่ากับ หนึ่ง สิบสอง หาร ยี่สิบสี่ เท่ากับ สอง สิบสอง หาร สี่สิบแปด เท่ากับ สี่ คำตอบที่ได้เท่ากับ หนึ่ง สอง สี่ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะว่า สิ้นสุดการหาครน.แล้วนะคะ ยังสรุปไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้เป็นการหาครน.ไม่ใช่หาหรม.ดังนั้นจากคำตอบ หนึ่ง สอง สี่ เราสามารถหาแม่สูตรคูณที่หาร สอง กับ สี่ ได้อีก ก็คือแม่สองนะคะ เห็นจากสูตรคูณแม่สองไหมคะว่า สอง และ สี่ มีอยู่จริง ฉะนั้นเราก็ต้องนำสองนี่แหละมาหารกันต่อ จะได้ดังนี้ค่ะ สอง หาร หนึ่ง หารไม่ได้ เมื่อหารไม่ได้ เราก็ต้องนำหนึ่งดึงลงมาในบรรทัดต่อไป ลำดับต่อไปเราก็หารตัวต่อไป นั่นก็คือ สอง ไปหาร สอง ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตัวสุดท้ายก็คือ สอง หาร สี่ จะมีค่าเท่ากับ สอง จะเห็นได้ว่าคำตอบที่ได้คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง ซึ่งเราไม่สามารถหาจำนวนนับมาหารทั้งสามจำนวนได้ลงตัวนอกจาก หนึ่ง เราจึงสรุปได้ว่า ครน.ของ สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด คือ สิบสอง คูณ สอง คูณ สอง ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด คำตอบครน.ของข้อนี้คือ สี่สิบแปด ครน.มาจากไหนก็คือมาจากตัวหารและตัวเศษมาคูณกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างข้อสุดท้าย ซึ่งจะเป็นการหาครน.ของ สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสี่ ค่ะ จากโจทย์นะคะจะเห็นได้ว่าครูพิมพ์ผิดอยู่นะคะ ที่ถูกก็คือ สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสี่ นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะคะ ในส่วนของวิธีทำจะไม่ผิดกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มการหาครน.กันเลยนะคะ อันดับแรกนำสามจำนวนเขียนในรูปของการหาร ลำดับต่อไป นักเรียนก็เริ่มหาจำนวนที่มากที่สุดที่หารทั้งสามจำนวนได้ลงตัว จากจำนวนที่กำหนดก็จะได้แม่เก้าซึ่งเป็นแม่สูตรคูณที่มากที่สุดที่หาร สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสี่ ลงตัว อย่าลืมดูสูตรคูณประกอบ การอธิบายของครูด้วยนะคะ ต่อไปเราก็นำเก้านี่แหละมาหารทั้งสามจำนวน ซึ่งจะได้เท่ากับเก้าหารสิบแปดจะได้เท่ากับสอง เก้าหารยี่สิบเจ็ดจะได้เท่ากับสาม เก้าหารห้าสิบสี่จะได้เท่ากับหก จากสอง สาม หกที่ได้ในบรรทัดนี้ จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถหาแม่สูตรคูณที่หารทั้งสามจำนวนได้ลงตัว ดังนั้นในการหาครณนั้นอย่าลืมนะคะ เราสามารถเลือกมาแค่สองตัวได้ ดังนั้นข้อนี้ครูเลือกสองกับหก เราก็มาดูกันว่าสองกับหกที่ครูเลือกเนี่ยอยู่ในแม่ใด ผลปรากฏว่าอยู่ในแม่สองเท่านั้น เราก็นำสองนี่แหละมาหาร ซึ่งจะได้ดังนี้ค่ะ ทีนี้ก็หารทีละตัวนะคะ สองหารสองเท่ากับหนึ่ง สองหารสามหารไม่ได้ ถ้าหารไม่ได้ เราก็ดึงสามลงมาในบรรทัดต่อไป เมื่อดึงลงมาแล้ว เราก็เริ่มหารตัวต่อไปได้เลย นั่นก็คือ สองหารหก ซึ่งจะมีเท่ากับสาม คำตอบที่ได้เท่ากับ หนึ่ง สาม สาม บรรทัดนี้เราก็สามารถเลือกแม่สามมาหาร สาม สองตัวที่เหมือนกันได้นะคะ นักเรียนดูสูตรคูณที่ครูแนบมาประกอบการอธิบายของครูด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าสามอยู่ในแม่สามเท่านั้น เราจึงนำสามมาหาร จะได้เท่ากับสามหารสาม หารไม่ได้ ก็ดึงหนึ่งลงมาเหมือนเดิมนะคะ ลงมาบรรทัดต่อไป ทีนี้ตัวต่อไปก็คือสามหารสาม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งตัวสุดท้าย คู่สุดท้ายก็คือสามหารสาม ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ คำตอบที่ได้ในบรรทัดสุดท้ายนี้คือ หนึ่ง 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 ซึ่งเราไม่สามารถหาแม่สูตรคูณอื่นแล้วมาหาร หนึ่ง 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 ได้ลงตัว ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ครณของ สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสี่ คือ เก้า คูณสอง คูณสาม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสี่ ก็เหมือนเดิมนะคะ นำตัวหารและตัวเศษมาคูณกันเป็นคำตอบของครณ ตัวไหนเป็นหนึ่งไม่ต้องนำมาคูณนะคะ ยังไงก็ได้ตัวมันเองอยู่แล้ว ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ครณของข้อนี้คือ ห้าสิบสี่ ค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนลอกแบบฝึกทั้งสามข้อ ที่ครูแนบไว้ในคลิปลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ โดยนักเรียนยังไม่ต้องหาคำตอบนะคะ คำตอบเราจะมาคิดพร้อมๆกันในคาบหน้า ส่วนในคาบนี้วันนี้ให้นักเรียนลอกแบบฝึกทั้งทั้งสามข้อตามที่ครูได้แนบไว้ในคลิปนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนสามข้อลงในสมุดแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปขณะที่นักเรียนเขียน ส่งมาให้ครู โดยการลงในอัลบั้มส่งงานของครูนะคะ รูปถ่ายที่นักเรียนส่งมาอย่าลืมเขียนชื่อสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ครูขอย้ำอีกทีนะคะ เขียนแบบฝึกทั้งสามข้อลงในสมุดแบบฝึก โดยไม่ต้องเขียนคำตอบ คำตอบเราจะมาหาพร้อมๆกันในคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับครูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใด ครูก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคาบหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ